สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กู้ข้าวครับ แบกขึ้นมาจากทั้งพุ้นละ โอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งหยัง พอดี พอดี พระเอกขี่ม้าขาวมาซอยครับ โฟร์วิลขับเคลื่อนสี่ล้อครับ มาซอยกู้ข้าว กะไคแน่ครับ
ขโมย ขโมย
พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว เป็นไงครับพี่น้อง ว่าเอามาลงก่อน ไปใส่ บ่ทันแกะมาหมดอยู่แม่ <laughs> แต่สิมาถ่ายคลิป เบิ่งเอาโลดพี่น้อง แดด แดดคักแดดแน่ กู้ขึ้นมาได้ส่ำนี้ครับ เหลืองานนี้สุดท้ายแล้ว กะมัดบ่ทันแล้ว เหลือบ่ทันหลาย เพิ่นขนมาให้ส่ำนี้ก็โอเคครับ แดดฮ้อนโพด สองคนตายายแบกบ่ไหวครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เบิ่งแดด โอ้ย สวัสดีครับ